ดูตอนนี้จบ ผมว่าหลายๆคนก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า จบกันง่ายจัง ซึ่งผมก็เห็นด้วยเลยนะครับ ปูเรื่องมายาวนานมาก แต่ปิดกันง่ายๆแบบนี้เลย ก่อนที่จะดู ผมเองก็คาดหวังว่าไหนๆจะปิดเรื่องของจูโตะทั้งที ก็น่าจะดุเดือดกันกว่านี้อีกสักหน่อย แต่เอาเป็นว่าผมก็ขอจดเอาไว้ก่อน ไว้เดี๋ยวจบเรื่องก็ค่อยมาว่ากันอีกที ในตอนนี้เองก็มีเรื่องราวให้พูดถึงกันบ้างอยู่เหมือนกัน เรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องราวของจูโตะนกกระเรียน หรือมิโฮะที่ได้ขึ้นเป็นชื่อตอน แต่กลับไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของเธอกันมากสักเท่าไหร่ ในเว็บ Official ก็ได้มีการอธิบายที่มาที่ไปของเธอ ให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จูโตะนกกระเรียน หรือมิโฮะนั้นเกลียดชังผู้ให้กำเนิด ไม่ชอบจูโตะที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน และเกลียดชังโลกใบนี้ เธอไม่สามารถจะเป็นมนุษย์ หรือเป็นจูโตะได้ แต่เธอก็ได้รู้จักกับความฝัน ความฝันที่ได้อยู่ร่วมกับซึโยชิ ชีวิตแต่งงานของเธอจะเป็นความต้องการที่แท้จริง หรือเป็นสิ่งที่จูโตะลอกเลียนแบบขึ้นมา ความจริงนั้นก็คงไม่มีใครรู้ได้ ถึงแม้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นของลอกเลียนแบบ แต่ช่วงเวลาที่เธอได้ใช้กับซึโยชินั้น ก็ทำให้เธอได้กลายเป็นมนุษย์ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าเข้าใจมากขึ้น หรืองงกว่าเดิมไหมนะครับ แต่พอพูดมาแบบนี้ก็ทำให้ผมนึกเสียดายว่าฉากสุดท้ายของจูโตะนกกระเรียน ก็น่าจะทำออกมาให้บีบหัวใจคนดูมากกว่านี้อีกสักหน่อย อย่างเช่นให้ซึโยชิเห็นร่างของเธอหายไปต่อหน้าต่อตาอะไรแบบนี้ จะว่าไปก็มีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้เฉลยกันอยู่นะครับ ว่าทำไมพวกจูโตะแมวถึงต้องมาทำร้ายมิโฮะกันด้วย ซึ่งก็มีคนเดาๆกันว่า เพราะมิโฮะตั้งใจจะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ต่างจากจูโตะคนอื่นๆหรือเปล่า พูดถึงชื่อตอนก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือความฝันยามค่ำคืนของนัตสึมิก็ไปพ้องกับหนึ่งในนิยายของเชคสเปียร์ที่มีชื่อว่าความฝันในคืนกลางฤดูร้อนคำว่าฤดูร้อนในภาษาญี่ปุ่นก็คือนัตสึเหมือนกับที่อยู่ในชื่อของนัตสึมินั่นเอง มาทางฝั่งพระเอกของเรากันบ้าง ที่ได้กลายเป็นจูโตะเพนกวิน ตอนนี้ก็บอกกันว่าจูโตะไม่ใช่แค่ก๊อปปี้ร่าง แต่ยังโดนทาโร่ควบคุมร่างกลับไปอีกทำให้เขารู้เรื่องทางเข้าป่าของจูโตะและในเว็บ Official ก็มีบอกเพิ่มเติมกันว่า ถ้ามิโฮะไม่ตบหน้าปลุกทาโร่ ทาโร่ก็คงจะติดอยู่ในป่าแห่งนั้นไปชั่วนิรันดร์สำหรับฉากที่โกดงโมทาโร่ยืนบนเกี้ยวมิโคชิ และพูดกับเหล่าจูโตะทางคนเขียนบทก็อยากจะให้คุณฮิอุจิผู้รับบทเป็นทาโร่เป็นคนพูดออกมาเอง ตอนแรกทางทีมงานก็กะจะใช้เป็นทาโร่ก่อนแปลงร่าง แต่สุดท้ายแล้วก็ปรับออกมาเป็นเวอร์ชั่นถอดหน้ากากกันแทน ซึ่งในฉากนี้ก็ตั้งใจจะสื่อถึงความเป็นราชาออกมานะครับ ว่าไปแล้วจูโตะเพนกวิน ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ดูจะมีพลังเหนือกว่าจูโตะแมว และนกกระเรียน แต่กลับไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรกันสักเท่าไหร่ กลายเป็นว่าจูโตะแมวที่มีหลายตัวดูโหดกว่าซะงั้นทางฝั่งโนโตะกันบ้างที่พวกเขาอยากจะเข้าร่วมกับ DONBROTHERS ชินิจิเองก็ต้องการการแสดงความจริงใจซึ่งไคโตะก็ไปบอกพวกเขาว่าเป็นเงินซะงั้นในเรื่องก็บอกกันว่าพวกโซโนอิก็ได้เงินจากสภาโนโตะมาด้วยเรียกว่าก็ฟังดูแปลกอยู่เหมือนกันผมเองก็สงสัยว่าแล้วสภาโนโตะไปเอาเงินมาจากที่ไหนกันล่ะเนี่ยแต่พวกโซโนอิกลับใช้เงินไปหมดแล้วโซโนซะใช้ซื้อการ์ตูนหายากโซโนนี้ใช้เข้าร้านเสริมสวยโซโนอิใช้เอาไปกินโอเด้งตอนแรกผมนึกว่าอย่างโซโนอิจะเอาไปซื้องานศิลปะอะไรแบบนี้ซะอีกสุดท้ายโซโนอิก็เลยต้องออกไปตามหาวงแหวนแห่งการอภัยโทษที่อยู่ในป่าของจูโตะและด้วยความที่มันถูกเก็บอยู่ในป่าของจูโตะทำให้ดีไซน์ก็เลยมีความคล้ายกับโอริงามิผสมความเป็นกล่องๆของโลกโนโตะเข้าไปและก็ตามที่คาดเดากันว่าวงแหวนแห่งการอภัยโทษก็ใช้ในการปลดปล่อยมนุษย์ที่เคยถูกลบหายไปนั่นเองตรงนี้ก็มีเสริมเพิ่มเติมกันว่าความผิดบาปของมนุษย์เหล่านั้นก็ยังคงไม่ได้หมดไปแต่นี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความจริงใจของโซโนอิต่อพวก DONBROTHERS คนที่ออกมาก็จะมีเพื่อนของฮารุกะหัวขโมยหมีดำแล้วก็ซาสกิศิลปินที่ซิโยชิเข้ามาห้ามทาโร่เอาไว้ก็เป็นอันว่าซิโยชิก็ไม่น่ามีข้อกังขาเรื่องเผลอไปฆ่าใครแล้วทีนี้ถามว่าโซโนอิมาที่ป่าของจูโตะได้ยังไงก็อย่าลืมกันว่าป่าของจูโตะมีทางเข้าออกสองทางทางแรกก็คือคุกที่จินถูกคุมขังอยู่นั่นเองส่วนทางที่สองก็คือผ่านทางบ้านเกิดของจิโร่เข้าผ่านทางเงาของพระจันทร์ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้พระจันทร์จะเต็มดวงอยู่ตลอดและเรื่องราวสุดท้ายกับจิโร่ที่บทระทมมาแรงแซงทางโค้งกับการที่พบว่าเพื่อนสมัยเด็กของเขาก็เป็นแค่ภาพลวงตามาตลอดเท่ากับว่าจิโร่ต้องสูญเสียทั้งคนรักเพื่อนสนิทและคนที่เลี้ยงดูเขามาภายในตอนเดียวเลยแล้วจิโร่จะยังมีอะไรที่ยังคงเหลืออยู่อีกไหมผมเองก็คิดว่าบทของจิโร่กับเทราซากิถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็น่าจะดึงอารมณ์คนดูออกมาได้เยอะกว่านี้นะครับผมแอบรู้สึกว่าดูสั้นเกินไปหน่อยและเรื่องเพื่อนของจิโร่ที่ก็แทบไม่ได้เสริมอะไรเพิ่มเติมกันเลยตอนหน้าเราก็จะได้เห็นจิโร่ในรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูเหมือนจะเป็นการรวมกันของจิโร่กับจิโร่ผู้ชั่วร้ายแต่จะใช่ไหมก็ต้องมารอดูกันทีนี้ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันว่ามันจะจบ happy ending กันได้ไหมเนี่ยทางทีมงานก็บอกว่าให้รอติดตามชมอีก4ตอนที่เหลือกันและด้วยความที่ว่าเหลืออีกเพียงแค่4ตอนก็จะอวสานแล้วมีปริศนาอะไรที่ยังค้างคากันอยู่บ้างที่ผมพอนึกออกหลักๆก็จะมีตัวตนของมาเธอร์ที่อยู่ในมุราซาเมะเสียงในหัวของจิโร่ที่หลังๆก็แทบไม่พูดถึงกันเลยเรื่องราวของไคโตะอย่างตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใครกันแน่แล้วทำไม ไคโตะถึงตามเก็บเกียร์ ยังไม่นับว่าทำไมเซนไตเกียร์ถึงกลายเป็นอวตารโรเกียร์กันอีก และมิโฮะก็เคยพูดว่าพวกจูโตะแมวกำลังวางแผนการอะไรบางอย่างอยู่ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ก็หายไปเลย และอีกเรื่องที่ปูกันมาตั้งแต่แรกครับ ตอนที่นัตสึมิถูกจูโตะชิงตัวไป จูโตะได้บอกกับซึบาสะว่าให้เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเป็นเวลา1 ปี แล้วเขาจะได้ตัวนัตสึมิคืนคำถามก็คือทำไมต้องเก็บเป็นความลับเป็นเวลา1 ปีด้วย แล้วตอนที่ครบ1 ปีก็ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะคืน ตอนนี้เหมือนบทของจูโตะก็น่าจะหมดลงแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้คำตอบกันไหมนะครับ ก็คงต้องมาลุ้นกันกับ4ตอนที่เหลือ แต่เท่าที่ดูจากตอนที่ผ่านๆมา อาจจะเฉลยออกมากันครบก็ได้ ในตอนต่อไป DONBROTHERS และโนโตะที่มีโชคชะตาที่ต้องต่อสู้กัน กลับต้องมาอยู่พร้อมหน้ากันที่โต๊ะประชุม ที่ร้านคาเฟ่ดงบุระ มิตรและศัตรูที่ไม่ควรมาพบเจอกัน ได้พยายามร่วมมือกัน ผ่านการพูดคุย โซโนอิและเหล่าโนโตะต้องการจะร่วมทีมกับ DONBROTHERS แต่ความเห็นของทาโร่และคนอื่นๆกลับไม่ตรงกัน หลังจากเสียมิโฮะไป จิตใจของซึโยชิก็ไม่ปกติเท่าไร และก็ยังมีเรื่องของซึบาสะกับโซโนนิและชินิจิกับโซโนซาอีก ดูท่างานนี้คงจะไม่ง่ายซะแล้ว นอกจากนี้ฮิโตสึคิ2ตนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และพวกโซโนชิก็ยังมาที่ร้านอีก การประชุมนี้จะหาข้อสรุปได้หรือไม่ แม้ตัวคนเดียว พวกเขาอาจจะดูอ่อนแอ แต่ถ้า9คนรวมเป็นหนึ่งแล้วก็ พวกเขาก็จะไร้เทียมทาน ในตอนงานประชุมดงโน ตอนหน้าดูแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นตอนเอาฮากันอีกตอน ก็แอบทำให้คิดว่ามันใกล้จะจบจริงๆแล้วหรือเนี่ย ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจในตอนหน้านอกจากรูปลักษณ์ใหม่ของจิโร่แล้ว ก็คงจะเป็นจินที่ออกมาจากที่คุมขังได้ แล้วเขาจะมีบทบาทยังไงกันต่อ และความสัมพันธ์ของซึโยชิกับซึบาสะจะเป็นยังไงกันต่อไปสำหรับฮิโตสกิในตอนหน้าก็ออกมาทีเดียว2ตัวเลย ตัวแรกก็คือเดนเกคิคิที่มีพลังของเชชแมน ตัวที่2ก็คือ Battle คิที่มีพลังของ Battle Fever J มาแบบนี้ก็เรียกว่าน่าจะครบกันทุกขบวนการแล้ว จะขาดแค่ของเซนไคเจอร์ DONBROTHERS และคิงโอเจอร์เท่านั้น คิไคคิของเซนไคเจอร์ ผมคิดว่าน่าจะเก็บเอาไว้เล่นใน VC Next ที่2เรื่องมาเจอกันนะครับ แล้วฮิโตสกิ2ตัวนี้หนึ่งในนั้นจะเป็นซึโยชิอีกไหม ผมก็ยังคงไม่แน่ใจ แต่เดาว่าอาจจะเป็นคู่รักที่หญิงสาวเคยกลายร่างเป็นจาคิมาก่อน พูดถึงซึโยชิที่กลายร่างเป็นฮิโตสคิใน stage show ก็บอกกันว่าซึโยชิได้กลายร่างเป็นฮิโตสคิรอบที่ 4 ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อออกมาเป็นทางการนะครับ แต่ดูจากรูปลักษณ์แล้วก็อาจจะเป็นอวตารคิก็ได้ ส่วนข่าวของคิงโอเจอร์ก็เรียกว่าเงียบมากเลย ผมคิดว่าสงสัยคงจะประกาศล่วงหน้าแค่วัน2วันกันแน่ๆ แต่จะเป็นวันไหนก็คงต้องรอติดตามกันอีกที และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ DONBROTHERS ในตอนที่ 46 นี้ รวมๆก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างผิดหวังพอสมควรเลย ไม่นึกว่าจะคลายปมออกมากันง่ายๆแบบนี้ แต่ยังไงก็คงต้องรอดูกันไปจนจบ เพื่ออาจจะมีเล่าอะไรออกมาเพิ่มเติมกันก็ได้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง บทสรุปของจูโตะออกมาถูกใจกันไหม แล้วเรื่องนี้จะกลับมาจบแบบ happy ending กันได้หรือไม่ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ